ไอ้เจ๊เจ็บ เจ็บแล้วเดิน
ครับขออนุญาตผู้ตัดสิน องค์การบริหารส่วนตำบลเขาครามขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นอผู้เล่นหมายเลข10นะครับอภิวัฒน์กุหลังออกนะครับ
ต้องเรื่องเนาะ
และอผู้เล่นหมายเลข9ธนายุทธมานพเข้าไปเล่นแทนนะ
มันต้องเรื่องวันนั้นเรื่องโดย วันนั้นเรื่องที่ วันนั้นเรื่องนะ ไม่เปลี่ยนที่ออกอ่ะ
โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอบจ.กระบี่คัพในปีนี้นี่ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมรอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัด โดยเฉพาะที่สนามองค์การบริหารส่วนตำบลปะกาไสแล้วก็โรงเรียนกีฬาสังทองวิทยานะ ปีนี้ได้รับคำชมมากมายทีเดียวนะจากท่านผู้ชมหลายหลายท่านหลายท้องที่ก็ไปชมการแข่งขันบอกว่าไม่เหมือนปีที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ใกล้แล้วนะใกล้อีกเหลือเวลาอีกประมาณวันกว่าๆแล้วก็จะจบแล้ว นะครับ ก็ขอความร่วมมือนักกีฬาและก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับกองเชียร์เองก็ต้องมีสปิริตนะมีน้ำใจนักกีฬาด้วยพยายามเชียร์อยู่ในกรอบ นะครับเชียร์อยู่ในกรอบกติกาด้วย นะครับคือขอความร่วมมือนะเพราะปีนี้นี่มาดีจริงๆนะปีนี้